คุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกเล็กๆนะครับ มีเรื่องให้กังวลใจมากมายเลยใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพพัฒนาการที่ต้องทั้งจำทั้งจดบันทึกเอาไว้ใช่ไหมครับ แต่แอปพลิเคชันที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ครับ ชื่อว่าแอปคุณลูกครับ จะเป็นตัวช่วยให้คุณไม่ต้องปวดหัวอีกต่อไป แอปพลิเคชันนี้นะครับถูกพัฒนาขึ้นโดยคณะแพทยศาสตร์และทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ร่วมมือกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ดังนั้นในเรื่องข้อมูลเนี่ยการันตีได้เลยครับว่าถูกต้องแน่นอน สามารถชัวร์แล้วก็แชร์ได้เลยนะครับ ผมขอบอกเลยครับว่าแอปนี้เนี่ยผู้ปกครองที่มีเด็กเล็กๆนะครับ ควรจะมีติดเครื่องเอาไว้เลยครับ เพราะว่าเราสามารถบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพ และพัฒนาการที่ต้องรู้เอาไว้ เรียกได้ว่าครบทุกอย่างเลยนะครับ ผมขอย้ำเลยนะครับว่าเป็นข้อมูลที่คุณผู้ปกครองเนี่ยต้องรู้นะครับ ไม่รู้ไม่ได้นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวด้วยกันสองหัวข้อนะครับ นั่นก็คือเรื่องการเจริญเติบโตและเรื่องพัฒนาการนะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยหมดยุคแล้วนะครับ กับคำพูดที่ว่าเลี้ยงยังไงก็ได้นะครับ เดี๋ยวเขาก็โตขึ้นมาเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าคุณจำเป็นจะต้องทราบเรื่องการเจริญเติบโตที่เหมาะสมกับอายุของเขานะครับ ก่อนอื่นเราต้องใส่ข้อมูลของน้องลงไปก่อนนะครับ นั่นก็คือชื่ออะไรนะครับ ใส่รูปก็ได้นะครับ เพศอะไรนะครับ วันเกิด อายุครรภ์ตอนคลอดนะครับ แล้วก็น้ำหนักแรกเกิดนะครับ เพื่อที่ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยเขาจะนำข้อมูลเหล่านี้ไปประมวลผลนะครับ ในฟังก์ชันเรื่องการเจริญเติบโตนะครับ คุณสามารถดูได้เลยว่าถ้าน้องอายุเท่านี้นะครับ น้ำหนักส่วนสูง ความยาวเส้นรอบศีรษะเท่านี้เนี่ย มันเหมาะสมหรือเปล่านะครับ แล้วก็เรื่องอาหารการกินนะครับ ที่น้องควรจะต้องรับประทานตามช่วงอายุเนี่ยมีอะไรบ้าง ควรให้ความถี่เท่าไหร่นะครับ อ่า อย่างเช่นผมยกตัวอย่างนะครับ ในรูปนี้ผมสมมุติขึ้นมาว่าน้องช่วงอายุเนี่ย สองถึงสี่ เดือน ก็ควรที่จะต้องให้นม หกถึงแปด มื้อต่อ หนึ่ง วันนะครับ และก็ยังไม่ควรให้อาหารอื่นหรือว่าผลไม้นะครับ โอเค แล้วก็ฟังก์ชันต่อมานะครับ ที่ผมจะแนะนำก็คือเรื่องของพัฒนาการครับ ซึ่งในนี้เนี่ยเขาจะบอกเอาไว้เลยว่าแต่ละช่วงอายุเนี่ยน้องควรจะทำกิจกรรมอะไรได้บ้างนะครับ และแต่ละกิจกรรมเนี่ยมีวิธีการอย่างไรบ้างนะครับ อย่างเช่น น้องอายุสองเดือนเนี่ยควรจะต้องมองตามสิ่งของจากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งได้นะครับ และวิธีการก็คือให้จับนอนหงายแล้วก็ถือของเล่นสีสันสดใสเนี่ยห่างจากหน้าเด็กประมาณ สามสิบ เซนติเมตรอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ และถ้าน้องยังทำไม่ได้ล่ะ ในนี้เนี่ยเขาก็จะบอกว่าเราควรจะทำอย่างไรด้วยนะครับ หรืออ่ะอีกกรณีหนึ่งผมยกตัวอย่างเช่นน้องอายุ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า เดือนเนี่ยเขาก็ควรที่จะชี้อวัยวะเจ็ดส่วนได้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ โอเค นี่ก็เป็นเรื่องของพัฒนาการนะครับ แล้วเดี๋ยว อี พี หน้านะครับ ผมจะมารีวิวในเรื่องทางด้านการแพทย์กันบ้างนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ Jo I-Health สวัสดีครับ